สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Vigo Champ Smart Cab เครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินนะครับ คันนี้เป็นเบนซินล้วนนะครับผม Vigo Champ ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็น Smart Cab นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ คันนี้หน้าหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ รถพร้อมใช้งาน ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีครับ ไม่ไอไม่พ่นนะครับผม รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ ดูรถได้ที่มีนบุรีนะครับ ถนนนิมิตรใหม่นะครับ ราคานะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ คันนี้ไม่น้อยนะครับ ไม่อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้เป็น Smart Cab นะครับ แคปเปิดได้ภายในสวยสะอาดนะครับ หน้าหลังเดิม ภายในสวยจริงๆนะครับ โทนออกสีดำครีมครีมนะครับ เกียร์กระปุก แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นภายในสวย ช่วงล่างดีเช็ดซีงามนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ คันนี้สามารถดูรถได้ที่มีนบุรี หรือจะโทร ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ห้า หก เก้า นะครับ รถพร้อมวิ่งพร้อมใช้งานกันเลยนะครับ คันนี้ภาษี หกเจ็ด นะครับ ภาษีขาด หนึ่ง ปีนะครับ ขอบคุณมากครับ